สวัสดีค่ะ นิชาทาโร่ สวัสดี วันนี้สดใสใจเบิกบานนะคะ วันนี้เรามาเช็คสถานการณ์ความรักในใจคุณ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ ความรักในหัวใจของคุณสบายดีไหมคะ ความรักคือการไม่ลังเลไม่สงสัยว่าทำไมจึงรัก ความรักคือการให้อิสระหัวใจตัวเองเพียงได้รักเท่านั้นนะคะ ความรักที่ไม่ยึดติด ไม่คาดหวัง ไม่ดึงรั้ง ไม่บังคับ ไม่ขู่เข็นให้ใครมารักเรา และก็ไม่เราเองก็ไม่สามารถที่จะบังคับให้ใครมารักเราได้เหมือนกัน และไม่มีใครสามารถบังคับเราให้รักได้เหมือนกันนะคะ วันนี้เรามาเช็คสถานการณ์ความรักในหัวใจของคุณกันหน่อยว่าเป็นอย่างไรบ้างคะ สถานการณ์ความรักในหัวใจของคุณ วิชั่น วิสัยทัศน์ มุมมอง มองความรักในหัวใจของตัวเอง มองในมุมที่เรามีความสบายใจนะคะ เราทุกคนมีเมล็ดพันธุ์แห่งความรักอยู่ในหัวใจ มองความรักของเราให้งดงาม มันก็จะงดงามในแบบที่เรามองนะคะ Inner Garden ให้หัวใจของคุณเต็มไปด้วยความเบิกบานใจ เหมือนสวนดอกไม้ที่สดชื่นสบายใจเต็มไปด้วยพลังของความรักและกำลังใจที่ดีนะคะ Flow ไหลลื่น ปล่อยให้ทุกอย่างไหลลื่นและให้มันเป็นอย่างที่มันควรจะเป็นนะคะ เราจะไม่กักขังไม่ดึงรั้งสิ่งใดไว้ ให้ทุกสิ่งปล่อยโฟลว์ให้มันหมุนเวียนไปอย่างที่มันควรจะเป็นนะคะ ธรรมชาติล้วนมีการเปลี่ยนแปลงและไหลผ่านอยู่เสมอ หัวใจของเราก็เช่นกันค่ะ ให้ความรักหมุนเวียนไหลผ่าน ให้ความรักโฟลว์อยู่ในหัวใจของเรานะคะ วันนี้เป็นพลังงานของความรักที่งดงามและสดใสเต็มไปด้วยสวนดอกไม้ที่สดชื่นและงดงามนะคะ วันนี้เราให้ไพ่ทาโร่สำรับนี้ ไกด์ไลน์นำทางว่าความรักของคุณช่วงนี้เป็นอย่างไร สถานการณ์ความรักของคุณกับคู่รักของคุณเป็นอย่างไรบ้าง ความรักดีๆ อยู่กับเราเมื่อเรารู้สึกดีและสบายใจนะคะ ความสบายใจอยู่ที่ไหน ความสุขอยู่ที่นั่น เราพกความสบายใจไปด้วยในทุกๆที่ โอ้วันนี้หลายใบเลยค่ะ นิชาเอาเลยนะคะ King of Cup ความสุขของคุณ คือความสุขและความสบายใจ คิงคือความสุข ราชาแห่งความสุข คู่ของคุณ หรือว่าแม้แต่ตัวคุณ พกความสุขไปในทุกๆที่ ทุกการเดินทาง เราจะมีความสุข ตั้งแต่ต้นทางระหว่างทางและปลายทางนะคะ ความสุขและความสบายใจ เปี่ยมล้นอยู่ในหัวใจของคุณนะคะ Four of Wands สี่ไม้ บางช่วงเวลา ที่หัวใจของเรามีพลังของความรักที่ลดลงไป จะทำให้เรารู้สึกอยากจะพักผ่อนเหนื่อยไม่มีกำลังใจ มันก็เป็นเพียงแค่ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นนะคะ Four of Wands เป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องหยุดพักเพื่อฟื้นฟูสร้างกำลังใจในช่วงเวลาที่เราเหน็ดเหนื่อยและไม่สบายใจนะคะ นอนพักผ่อนเพื่อตื่นขึ้นมาพบกับความสบายใจในวันถัดไปนะคะ Eight of Cups แปดถ้วย บางครั้งเราก็จะต้องออกตามหาความสุขไปตามความรู้สึกของเรา inner ที่อยู่ภายในไม่มีใครสามารถบอกเราได้ว่าเราต้องทำอย่างไร ถามหัวใจตัวเองนะคะ ข้างในจะบอกว่ามุมไหนที่เป็นความสุขของเราอย่างแท้จริง Nine of Cups ความสุขเก้าถ้วย อยู่กับคุณนะคะ ความสุขคือการที่เราพร้อมที่จะยอมรับเต็มใจเข้าใจ ปล่อยให้ทุกอย่างไหลลื่นโฟลว์ ปล่อยให้ในหัวใจเต็มไปด้วยสวนดอกไม้ เก้าถ้วยคือความสุขและความสบายใจ อิ่มฟู เป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง คุณมีความสุขและความรักอยู่ในหัวใจของคุณนะคะ Ten of Cups คือความสุขสิบถ้วย วันนี้เป็นพลังงานของถ้วยที่เต็มไปด้วยความสุขและความสบายใจ ความรักของคุณช่วงนี้ อิ่มฟู ราบรื่น สดใส อบอุ่น ขอให้คุณยังคงความรักษาพลังงานของความรักที่สดชื่นสบายใจแบบนี้ ใต้สำรับเป็น Ace of Cups นะคะ ความสุข ที่เราทำทุกสิ่งทุกอย่าง ก็หวังเพียงเพื่อจะได้พบกับความสุข เหนือทุกสิ่งการงานการเงิน ความรักในทุกๆความสัมพันธ์จริงๆแล้ว เราเพียงต้องการความสุขและความสบายใจและมีรอยยิ้มในทุกวัน ขอให้เราและขอให้ทุกคนมีความสุข รักษาพลังงานความรัก ให้อยู่หมุนเวียนอยู่ในหัวใจ และใจดีกับตัวเองในทุกๆวันนะคะ The Empress รดน้ำสวนดอกไม้ของคุณด้วยรอยยิ้มและกำลังใจที่ดี ให้ความสุขและความรักเจริญงอกงาม อยู่ท่ามกลางความสุขและความสบายใจนะคะ อยู่ที่ไหนก็สบายใจ อยู่ที่ไหนคุณก็มีความสุขนะคะ อิสระแท้จริง ก็คือการที่เราอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับปัจจุบันคือการที่เราขอบคุณในทุกๆสิ่งที่เรามีนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆการกดติดตามฟังนิชานะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้รักสดใสใจสดชื่น เลิฟเลิฟค่ะ สวัสดีค่ะ